ตื่นมายามเช้าฝนก็ตกคู่มื้อเลยล่ะจ้า บางมื้อก็ตกหนักเลยนะคะ ทุกคนเช้ามื้อนี้ก็สิมีลุงกินน้ำออกแบบนี้เลยจ้ามื้อนี้แม่ปลุกลุกตั้งแต่เช้าเลยนะคะ ให้มาเบิ่งตั๊กแตนเนาะจ้าเหตุก็เนื่องจากว่ามื้อคืนฝนตกหนักเนาะจ้าก็ย้านน้ำท่วมตั๊กแตนเนาะจ้าในระหว่างทางที่มานะคะ ก็มาพ้อปูนาตัวหนึ่งค่ะ ก็เลยเก็บมานำนะคะ มาฮอดนาพอเพิ่นไปยามโตงมาได้ค่ะ ทุกคนได้ปลาประมาณนี้ละจ้านอกนั้นก็สิเป็นบักหอยแล้วก็กระปูน้อยเนาะจ้าเมนูกับข้าวมื้อนี้นะคะ ปุ๋ยสิเฮ็ดเป็นเมนูแบบว่าให้คนกรุงเทพกินน่ะนะจ้าทุกคนมื้อนี้สิเฮ็ดเป็นเมนูแกงเขียวหวานหมูใส่บักเขือเนาะจ้าคนกรุงเทพก็บ่แม่นผู้ใดไกลดอกจ้าทุกคนก็แม่นพ่อใหญ่กี้นั่นล่ะเนาะเพราะว่าเมนูแกงกะทิแบบนี้แม่เพิ่นสิบ่ค่อยกินเนาะจ้าปุ๋ยก็เลยบ่ค่อยได้เฮ็ดนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็เป็นเมนูที่ปุ๋ยบ่ค่อยถนัดนำล่ะจ้าสิใส่เป็นหัวกะทิกล่องเนาะจ้าใส่ลงไปแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเฮาก็สิใส่พริกแกงเขียวหวานลงไปเนาะจ้าผัดไปจักคราวหนึ่งเนาะจ้าจนกระทั่งกะทิแตกมันเฮาก็สิใส่หมูลงไปแบบนี้เลยจ้าทุกคน อันที่เห็นถ่ายคลิปให้เบิ่งนี่บ่ได้มาสอนเฮ็ดเด้อจ้าทุกคนเพราะว่าปุ๋ยก็เฮ็ดบ่เป็นคือกันนะคะซุ่มสี่ซุ่มห้าเฮ็ดเอานะคะปุ๋ยก็คิดว่าความเป็นไปได้มันน่าจะเฮ็ดแบบนี้อีหยังประมาณนี้เนาะจ้าก็เลยแบบว่าเออน่าจะเป็นแบบนี้ล่ะนะคะกาเอาค่ะทุกคนพอหมูสุกดีแล้วเนาะค่ะปุ๋ยก็สิใส่บักเขือลงไปเลยนะคะบักเขือก็มีแค่สามหน่วยหนึ่งดอกจ้าพอแกงแล้วแล้วก็สิได้อยู่ประมาณสองถ้วยนี่ล่ะกะทิเฮามีบ่หลายเนาะจ้าเฮาก็สิใส่น้ำเปล่าลงไปแบบนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นเฮาก็สิใส่ใบบักกูดลงไปเนาะจ้าเพิ่มความหอมค่ะ มี เอฟ ซี ว่าถ้าเบิ่งคลิปจนว่าก็บ่เห็นลงจักเทื่อว่าซั่นเนาะจ้าบัดลางมื้อนะคะปุ๋ยก็เมื่อยเนาะจ้าพี่น้องก็เลยบ่ได้พากย์เสียงบ่ได้ลงคลิปนะคะ อันที่จริงก็ถ่ายไว้แล้วเนาะจ้าแต่ว่ามันบ่ทันได้มีเวลาตัดต่อนะคะ เพราะว่าวิดีโอของปุ๋ยที่ปุ๋ยถ่ายนะคะ ทุกคนบ่แม่นว่าถ่ายแล้วเอาลงได้เลยนะคะ ต้องเอามาตัดต่ออีกรอบนึงต้องพากย์เสียงใส่เนาะจ้าแล้วเวลาพากย์เสียงคันบ่มีสมาธินะคะปุ๋ยก็สิพากย์บ่ได้ค่ะทุกคนต้องมีเวลาอยู่เงียบๆคนเดียวเนาะค่ะบ่คันนะคะก็สิคิดคำเว้าบ่ออกอีกละจ้าปรุงรสด้วยน้ำปลารสดีผงชูรสเนาะจ้าแล้วก็น้ำตาลปี๊บนะคะ ปิดฝาหม้อไว้จนกระทั่งเดือดเนาะจ้าบักเขือสุกดีเฮาก็สิใส่อันใบโหระพาลงไปเนาะจ้ากะว่าใบโหระพาสลดลงดีแล้วเนาะจ้าเฮาก็สิชิมรสเบิ่งนะคะขาดเหลือหยังเฮาก็เติมเอาเนาะจ้าแกงเขียวหวานก็สิออกรสชาติหวานนำแหน่จักหน้อยหนึงนะคะ ทุกคนจังสิแซ่บเนาะจ้านี่ค่ะทุกคนหน้าตาของเพิ่นนะคะเสร็จแล้วเรียบร้อยจ้าทุกคนเป็นจังใดแน่จ้าหน้าตาก็พอใส่ได้อยู่เด้ล่ะเนาะค่ะนี่ละจ้าอันนี้ก็จะเป็นกับข้าวของพ่อใหญ่กี้เนาะจ้าแกงเขียวหวานหมูใส่มะเขือนะคะ ทุกคนพ่อใหญ่กี้ก็กินข้าวเบิดไปสองถ้วยเนาะจ้าแกงเบิดไปถ้วยหนึ่งนะคะแล้วก็สิมากินกับข้าวประมาณนี้ล่ะจ้าพวกแกงกะทิพวกแกงพะแนงแกงเขียวหวานอิหยังประมาณนี้เนาะจ้าผัดกะเพราอิหยังจังซั่นล่ะค่ะ มาพ้อน้าในหมู่บ้านนี่ล่ะจ้าเพิ่นเอาบักผีพวนมาขายเนาะจ้าเราว่าเราสิขายเบิดนี้สี่สิบบาทนะจ้าแต่ว่าปุ๋ยว่าปุ๋ยกินบ่หลายเนาะค่ะก็เลยเอาแค่สิบบาทก็พอนะคะย้านบ่มีผู้กินนำเนาะจ้าพ่อใหญ่กี้ก็ถามว่ารสชาติมันเป็นจังใดว่าซั่นนะคะ มันก็แซ่บแล้วเนาะบักผีพวนแหมแฮ่งแต่หน่วยใหญ่ๆสุกๆแนวนี้เนาะจ้ารสชาติหวานดีคักค่ะทุกคนหวานๆส้มๆแหน่จักหน้อยนึงค่ะ มานาแต่ละมื้อนี่บ่มีหยังดอกจ้ามีแต่แต่นึ่งข้าวเฮ็ดแนวกินอยู่จังซี่ล่ะ